ลูกแม่เด้อ งัวเลี้ยงผู้ใดหาหมอหาอยู่ ติงหนึ่งเนาะตอนนั้นเนาะน้อยหนึ่งเพื่อยัง เอาเท่าไรห้องไป สี่สิบแปดเดี๋ยวเบิ่งหน้าตามก่อนเด้อ แม่ลูกลูกแม่ ไหนล่ะ ก็จะลงสนามเฮานี่บ่คือนี่บินมานี่ ตรงนี้ละ บ่มันถ่ายทอดสดที่นี่ สี่สิบแปดสี่สิบแปด เขาบินเกษตรขึ้นเกษตรสี่สิบแปด สี่สิบแปด ลูกนี่อายุประมาณ บ่ถึงปีเนาะพอเนาะ บ่ถึงดอกแปดเก้าเดือนเนี่ยพี่น้องแต่ลูกเขาแม่เขาให้ให้ลูกงามเนาะ โอ้ลูกแม่เนี่ยหนาปึ๊กเลยวะ เนื้อหนังมาเต็มๆเลยสี่สิบแปด เอาเอามาแล้วไม่แล้วไม่ไม่
ว่าให้แล้วสื่อถึงปั่นมันว่าสิจุงใจกัน มันบอกก็จะว่าสิจุงใจกัน
สี่สิบแปด
มันบอกว่าสิจุงใจกัน
เออเอาตอนอยู่ ฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเร็ว ฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านมีเบอร์เบอร์ป่ะศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเนาะ
ครับ
เอาเบิ้งแข้งขาพี่น้องครับศูนย์แปดเจ็ดเอาไหมเบิ้ง
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเอามักสอบโทรมารายละเอียดของงัวต่อกันเอาพี่น้องครับ
แล้วนี่ไม่แบ่งรอยป่ะ ว่าสีแดงใช่ไหม
บรรยากาศวันนี้ก็ เริ่มแดดออกมาพี่น้องก็เริ่มร้อนได้ประเทศนี้ หัวปูร้าย นี่ก็เฟรมใหญ่ๆหัวบักใหญ่ๆตัวนี้ครับชุดนี้
ตัวนี้วะครับ
ครับ
ไอ้หมื่นแปดพันครับ
อุ้ยพี่น้องทำ
แม่ม่านครับม่านม่าน้
โอ
ม่านสี่เดือนแล้วครับ
ม่านสี่เดือนแล้วเนาะ เออม่านสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อมื่น ได้อยู่ดอกเครื่องปิดละ ต้นนั้นละพอ
ตัวนี้แม่ลูกครับ
โอ้ลูกอยู่หันเนาะ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าลูกลูกผู้ลูกเมีย
ครับ ลูกผูครับ
ลูกผู้เนาะ สองหมื่นห้า ต้นนั้นกับแม่นที่
บอครับตัวนี้แม่ของเพิ่นครับนี่แม่ไดมอนด์นี่ครับ
บ่ของเพิ่น โอ้สองตัวนี่เนาะ เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับท้ายยังแต่เท่านี้แล้วพี่น้องลึกขึ้นอยู่บ่ได้ <laughs> เล็บดีเล็บดีอยู่ครับ
เบิ่งประจำแล้ว
<laughs> ท้ายมันนั่นไปเลยนี่ก็บ่ได้ได้โอ้แยกเลย ถ้าท้ายไปเลย
คือว่าไปเชียงใหม่อยู่
ท้ายปั๊บ ขึ้นไป ไปลำปางตัว ขึ้นไปธุระหน่อยหนึง ใส่เบอร์มา
ศูนย์แปดหก
ครับ
ศูนย์หกหกหกหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
อ้าวพี่น้องได้ยินเต็มเนื้อพี่น้องเนาะทวนทวนเอาทวนราคาใหม่ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้สองหมื่นห้าครับ
แยกลูก
แม่ลูกแม่ลูก
โอ้แม่ลูกถูกลูกอยู่พุ่นเด้อ
นั่นลูกเขานอนอยู่นั่น
ครับครับ
สองหมื่นห้าแม่ลูก
ตัวนี้หมื่น
ตัวนี้หมื่นแปดครับ
โอ้ ตัวนั้น
บ้านสี่เดือนครับ
สี่เดือนตัวนี้เหรอ <coughs> มาทีมงานเดียวกันมา โอ้แอมได้เลยเว้ย โค้งบ่อ่านอ่านอ่านเป็นเนื้อเนาะพวกนี้เนาะ
ครับ
ถึงต้นเท่าไหร่ครูนี่
ตัวนี้หมื่นพันครับ ตัวนี้
หมื่นพัน
ตัวนี้หมื่นหกครับ
ต้นละหมื่นหก
ครับผม
ตีเป็นเนื้อไปหมดพี่น้องป้อมจากเนื้อมาเลยเบอร์เบอร์เดียวกันมาดีครับผม
เบอร์เดียวกันนี่ครับ
เบอร์เดียวกัน คุณครับเนาะ บรรยากาศหัวสนามพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งหลายบ่หลายบ่ มื้อนี้ มีแต่ได้ห้อยเด้อเนาะพ่อค้ามีบ่มื้อนี้
อันพ่อค้าผมมีครับมีแต่คนในห้อยมาขาย
ไม่ขายกันเองเออว่าผมก็สังเกตอยู่มันบ่เห็นได้ให้รถบ่มีเลยมีแต่พอกรถ เทื่อมันสิอยู่จอดว่ามื้อนี้นี่
มีแท็กซี่คันเดียวนะ
แม่นเนาะ ปกติคอกนั่นนะคอกอาจารย์ประยุทธ์นี่เต็มแน่นั่น
ครับ
มื้อนี้บ่มีเลยจ้ะ บ่มาเลยมื้อนี้เป็นเป็นหยังพี่น้อง เอา มือใดมือขายได้บ่ได้ครับกับ พิจารณาเอาแต่แต่ละสนามเด้อพี่น้องครับราคาเปรียบเทียบแต่ละสนามกันเอา ฝุ่นฝุ่นถอยก่อน เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ตัวนั้น บักไงเลยเว้ย ตัวผู้ตัวเมียตัวนั้นมาตัวนี้ อ่าประเทศนี้เปิดหัวสนามพี่น้องเด้อผมไล่ในท้ายสนามมา งัวโชควาสนาฟาร์มศิลาราชเอ้า รูปได้หลายตัวนี้
ลูกบอกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตเนาะ
หนึ่งปี
หนึ่งปีสวยๆครับสวยๆครับยืดทาชื่นที่สวยหนึ่งปีกว่า หนึ่งปีหนึ่งปีเอาสวยๆครับตรงนี้เบิ่งตรงนี้ตรงนี้ ทำไมตัวมือนี่
มาสี่
สี่เหลือเท่านี้
กำลังได้หนึ่งเหลือสาม
เหลือสาม ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ไอ้
ห้องไว้สองหมื่นสองพันครับ
วัวงามพี่น้องเด้อสองหมื่นสองพัน มึงแข่งขาแล้วครับพี่น้องมึงเล็บเลยเด้อ
รับประกัน ทุกยี่ห้อ
หนึ่งปีหางดี เอา เนื้อหนังมาเต็มๆเลยลูกช็อกโกแลตครับเบิ้งหนึ่งมึงพับหนาเรา ช็อกโกแลต เอา ผู้แดงมองหางูเลี้ยงขาตรงปิ้งเลยเนาะเล็บบ่มีปานนี้เลยเนาะไอ้เนาะ
บ่มีตำหนิรับประกัน
ใส่ตะเลอีกใส่อีก นี่แม่นบ่
อ่ะนั่น ตัวนั้น
ตัวนี้มันคือได้ล่างแต่ไร
มันไฟใหม่มันไฟลวกมัน
ตัวนี้ตัวไหน
ตัวนั้นตัวละหมื่นสี่ครับ
ถึงตัวละหมื่นสี่เนาะเอาตัวนี้ตัวที่สองตัวที่สามได้ตัวละหมื่นสี่ ตัวนี้งามอยู่พี่น้องตัวตัวนี้มันไฟลวกมันวะ ตัวละหมื่นสี่โชควาสนาฟาร์ม มักตัวนี้ครับลูกช็อกโกแลตตัวนี้ มักตัวนี้เด้อพี่น้อง เนื้อหนังมาเต็มๆเลย งัวอายุหนึ่งปีกว่า สูงเมตรสี่สิบได้อยู่ ฮะ
ขายออกไปซื้อ
ใส่เหล็กมา ศูนย์
ศูนย์เก้าสี่หกห้าหนึ่งแปดเก้าเก้าหก
ครับโชควาสนา
โชควาสนาศิลาราช
หายังละงัวยังเบิ่งยังไง คือยังอ้อมเป็นยังมวยกันได้เหรอ
ครับ
<laughs> หยอกผู้เฒ่าเรียนเลยครับพี่น้องครับเอาพี่น้อง มือนี้ราคาอยากอ่อนๆหน่อยนึง มันอ่อนๆเพราะว่า คนบ่มีเงินผมคิดดู จะเข้าไปในสนามกลางสนามแล้วทีนี้ครับ ถ้าแม่นมันทั้ง YouTube มันออกซ่ากับไปเบิ่งทั้งเฟซเด้อพี่น้องเด้อมันจะไวกว่าพี่น้องทั้งบ้านถิ่นกันโอ้ตัวนี้แดงเลยวะ
เอาแม่ลูกถือถือนี่ ถือกล้วยนี่บ่มีอีก
ตัวแม่ตัวผู้ล่ะพ่อนะ
ลูกผู้ลูกผู้
ลูกผู้บ่เท่าไหร่ละพ่อเปิดไว้
สองหมื่นสิบห้าร้อยครับ
สองหมื่นสิบห้าร้อย
ห้อง ต่อได้อีกตั้งหาก
ตัวดำๆเด้อ สองหมื่นสิบห้าร้อยนี่ลูกคนนี้ ลูกผู้
หาบ่มีคือมันดอก
เนาะ
ขนาดว่ามียังไม่มีใครซื้อ
มีอยู่ หางไห้บ่ถึง
ให้บ่ถึงเขาก็บ่ขาย เอาเบอร์มาใส่เบอร์มาก่อน
สองหมื่นสิบห้าร้อย
ใส่เบอร์ใส่เบอร์มาก่อน
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปดสองสองหมื่นสิบสิบห้าร้อยบ่
แมนห้องห้อง
ห้องไว้ เขาก็เบิ่งอยู่เลยนะเขาก็เล่งอยู่เลย
ได้ก่อน
เขาก็เล่งอยู่เลยนั่น แสดงว่า เขาไม่แน่มึงแม่
ขาทกขาถอนหีออกประกันให้
ไปไปพี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งเทียบไปด้วยพี่น้องเด้อ ของพอดาราเด้อพอดาราสุวรรณภูมิ
หัวละในสวนพุ่มนี่มาแล้ว
ตัวนี้พ่อผสมไหมบ่ตัวนี้พ่อ
พอมาสมแยกลูกเถอะออก
โอ้พ่อผสมตัวนี้
เออ
งัวแยกลูกเอาสวยๆ
แยกลูกก็แล้วนี่ขึ้นแล้ว
ดึงเล็บเราขาเราครับพับหนาดีๆ
เออนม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 นั่นแล้ว
เนื้อหนังเต็มๆเลยเนาะแน่นปึ๊กเลย
เออ
เครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องสามหา
สามสิบห้าพร้อมผสมงัวแยกลูก
เออ ลูกงามมีขายลูกให้เพชรบุรี
โอ้
มองขายบ่ปานนั้นดอกมองขายอ่ะ
ของขายก็ยัง
รอดสามไม่ดอก
เออห้องไว้เพื่อพี่น้องต่อทั้งบ้าน
เออ สองกัวนี่ละ นั่นแม่นึงอ่ะ
นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นี่อุ้ยของงามของงามเลยพี่น้องเอาถูกแดดงาม
แม น แม่นี่กำลังแขวโล้นนี่
เครื่องแขวล้นวะ
เออผมมีตำหนิที่พูด
เบิ่งเล็บเล็บขาเราเล็บขาเรา
ลูกมันหนาโพดลูกมันอ่ะ
เล็บขาเล็บขาเรา เท่าไรตัวนี้พอ
เหรอ แม่นี่สองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด มองขายกันนี่อยู่เนาะตอนเอา
มีมี เออกระรุดอยู่ที่รุดอยู่นี่บ่บ่มีตำหนิหยังเลย แขวหนากระลุน
ครับ อามาสองโตเท่านี้ดิ
เออ
สองโต
ไง
สูงเมตรสี่สิบเกือบสี่สิบไปปลายทั้งสองโตเลยนะพอเนาะตัวนี้ตัวนี้ง่วงง่วงแยกลูกไป
เออ เอาคู่นี่ก็ได้
คู่นี้
เอากันเอาทั้งคู่นี่ก็ลดให้พิเศษ
ฝากเบอร์ฝากเบอร์ใส่โทรศัพท์มาให้พี่นี่ ศูนย์
ศูนย์หก สามศูนย์สามสอง
ศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์สาม
แม่สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่พอดาราเด้อพ่อพอดารา
โทรมาเลยแม่บอกเลยเออนู่นบักเคสามหนึ่งนี่
ลูกสามหนึ่ง
แม่ลูกสามหนึ่ง ตัวแม่ครับ สองเจ็ดครับ
สองเจ็ดสองเจ็ด เบิ่งเอาพอเบิ่งเอา
เออแก้วกำลังโลน
งาม มันสูงดีตัวนี้เนาะ
เก้าเหรียญครับเก้าเหรียญกว่า บักเคสามหนึ่งครับ
เบิ่งเล็บแล้วพี่น้องเบิ่งเล็บแล้วเด้อ
ผมมีตำหนิอย่างจักอย่างครับ
มันสูงตัวนี้มันได้สูง นี่ก็งามครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่นะ เท่าไรพอ
บอลขายมันหาพันบาทหมื่น
หมื่นห้า
เออ
มันถือไปอีกประเทศนี้พี่น้องครับ
ยายจอยให้สี่พันอยู่
ไอ้จอยสี่พันหรอวะ ขายกันอยู่พันหนึ่งเนาะ เอาที่เราใส่เบอร์มามีเบอร์มีเลขโทรบ่ มีเบอร์โทรบ่
เอ้ยบอกเบอร์โทรเพิ่นแน่นี่ ทางเทียม
ว่ายังไงครับ
โทรศัพท์มาให้ผมเนี่ย
อ้าว
บอกเบอร์บอกเบอร์โทรมาก่อนเด้อ
อ๋อ
ศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งเก้าครับ
สองหนึ่งเก้า
สี่สองแปดศูนย์
สี่สองแปดศูนย์
ครับ
เขาให้ละหมื่นสี่แต่ว่าท่านขายคนเขาเอาหมื่นห้า
ครับผม ไปดูที่ฟาร์มได้นะครับ
อยู่ไหนครับ
อ่าฟาร์มชัยรัตนโชคครับผม
อยู่อำเภอ
อำเภออุทุมพรพิสัยตำบลหัวช้างครับผม
โอ้ ครับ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 เอา
หรือฟาร์มเสียบวยก็ได้
<laughs> เอาเอาให้มากันพี่น้องครับเบิ่งได้พี่น้องได้เบิ่งโทษเทปเอาพี่น้องคลิปมันหลายตอนเด้สิลงให้ให้ให้ทุกคนนั่นน่ะเห็นนำกันนะ
คนขายนี่ลอยคือหยัง
แสดงว่า เริ่มเข้าคันแล้ววะเด้แต่จักป๋อง
เมียนเมียนเมียน
จักป๋อง <laughs> เบิ่งอาการหูเลย
ไปใส่มาแล้ว
เขาที่ละ
เมืองคนขายนี่รอ
เอาหัวหลุมไปหน่อย
เออเอา
สวยๆเลย
อุ้ยสวยว่ะเฮ้ยตัวนี้
มาที่นี่มาเบิ่งโง่งามสองโตบ่นี่ก็แม่นบ่ต้นนี้ต้นแม่ตัวผู้
ตัวนี้ตัวแม่ครับผม
เอาเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนลูกตัวนี้งามเนื้อหนังแดงๆเลยพี่น้องครับเนื้อหนังสวยๆ
ดูท้ายครับท้ายใหญ่ท้ายสวย
อู้ยเนาะ ถ่ายสวยเครื่องดำพี่น้องขาบักใหญ่หนึ่ง <coughs> เบิ่งน้ำลังนะพี่น้องพับหนาด้วยเด้อมาเต็มๆตัวนี้
วัวสิบห้าเดือน
วัวอายุสิบห้าเดือนปีกับปีกว่าๆสิบห้าเดือน เดี๋ยวเบิ่งทะบีตัวนี้ สูงเมตรสี่สิบบวกเกือบสี่สิบห้าอะไรจำเอิกผม เอิกผมสี่สิบกว่าๆอ่าเบิ่งขาเราพี่นี่ เรียบแล้วพี่น้องครับ ไปก่อน้ำบักจับบ่น้องข้างเนาะ
แม่นครับ
เออ เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดสามหมื่นสามพันครับ
สามสามเนาะ
ครับผม
ราคาต่อกันเอาพี่น้องครับเกษตรกรต่อกันเอา
ครับ
สมราคาพี่น้องมันเนื้อหนังมาเต็มๆเนาะอยู่งัวสิบห้าเดือนกว่าไปไปที่นี่แม่นี่ แม่นี่ก็ถือลงมาหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่
แม่นี่หมื่นสี่พันหาครับ
หมื่นสี่พันห้า
ลูกหนึ่งตัว
ลูกหนึ่งตัว
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก บังขาบังขาสูงเมตรสี่สิบบวกได้อยู่ครับตัวนี้ เออ เอา บังขาแล้วพี่น้องมักตัวนั้นวะตัวนี้งามใส่เบอร์มาโทรศัพท์
ศูนย์แปดสามครับผม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
ห้าแปดห้าสอง
ห้าแปดห้าสอง
ครับผมบวยโคตรโก้ครับผม
ครับ พี่น้องใต้เรียดของงัวโทรมาหาแต่ของงัวเด้อ ตามรายละเอียดเพื่อนต่อรองกันเอา
ครับ
ราคา ราคายังต่ออะไรอยู่ดอกพี่น้องครับเพื่อนห้องไว้ตัวนี้สามสิบห้าต่อกันเอาพี่น้องครับ ไปใจต่อทีนึงผีบ้าทีนี้
ครับ
ที่ไทยวนเลยเจอเร็วทีนี้ไปลงใน Facebook มาเร็ว
ครับ
Facebook ไปไป YouTube ต้องไปตัดต่ออีก
ครับมามาหางัวเลี้ยงครับ นี่นี่นี่พ่อรุ่น
ไปไปพี่น้องครับ มาที่นี่มากที่ตะวันตกของสนามเลยเด้อ คลิปนี้หลายตอนนะพี่น้อง คลิปเป็นตอนเป็นตอนไปเพราะว่า ป้องกันว่าลงคลิปไปแล้วมันถือเหลืองถือแดงแล้วกับพี่น้องที่ท้ายหลังๆมันจะบ่เห็นน่ะ เห็นเป็นตอนตอนไปสักเจ็ดแปดตอนพุ่นละ ตามเบิ่งนะพี่น้องเด้อตามเบิ่งตามเบิ่งเอาโอ้ยฝุ่น พี่หมอกใจตัวนี้เว้ย ลูกกู ชาวบ้านก็ออกหาซื้อกันอยู่พี่น้องครับมื้อนี้